เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม ARK เหมือนเช่นเคยนะครับซึ่ง part ที่แล้วผมก็รู้แล้วทำไมผมเดินช้านะครับเพราะว่าน้ำหนักในตัวเนี่ยมันเยอะเกิน นะครับผมมันก็เลยไม่สามารถที่จะวิ่งหรือเดินเร็วๆได้นั่นเองซึ่ง part นี้เดี๋ยวเราจะกลับไปตรงจุดบ้านเราก่อนเนาะเพราะว่าแถวบ้านเรามัน มีน้องบอกว่าไอ้แสงตรงนั้นมันสามารถ drop ของได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูตรงแสงนั้นเซ มัน drop จริงหรือเปล่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ขอขึ้นไปบนบ้านก่อนได้ไหม <laughs> ชิบหายขึ้นไม่ได้อีกโอ้ โอเคบ้านมันค่อนข้างที่อยู่สูงเราขอไปดูตรงแสงก่อนแล้วกันเนาะ ฮัลโหล จะมีอะไรไหมอยู่ตรงแสงนั่นน่ะ ข้าต้องการที่จะเข้าไปดูจริงๆนะ โอเค ปรึบปรึบปรึบโอเคกูเอา เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมึงอย่าติดดิโอ้โหบ้าเอ้ย ตกใจหมดเลยมันขึ้นว่าเราหิวน้ำเหรอ กินน้ำตรงนี้ได้ไหมอะ กินได้ไหม กินได้ด้วย <laughs> กินน้ำทะเลได้ด้วยนะประเด็น โอเคครับเรียบร้อยโห โอ้พระเจ้า นี่มันแสงอะไรเลย ผมไม่เข้าใจแล้วมัน drop ของตรงไหนเนี่ย นะ drop ของยังไง เดี๋ยวมัน drop ของยังไงอะ Hello my friend โอ้เจอ raptor ครับหนึ่งตัวแป๊บนึงขอกินข้าวก่อนนะ เบอร์รี่ไหนกินไม่ได้บ้างวะเนี่ย มีอะไรก็กินไปก่อนฮะ ประทังความหิว มันยังไงเนี่ยมันใช้ยังไงผมไม่เข้าใจ มีคนบอกว่ามันสามารถอะไรนะ เดี๋ยวเอาขวาน เอาค้อน มาก่อนอ่ะถือไว้หน่อย อ่ะปึ๊บอ่ะเปลี่ยนเป็นขวานกับค้อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกัน หวัดดีเต่า เดี๋ยวเราต้องวิ่งกลับบ้านกันก่อนเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะหิวแล้วอ่ะ มันมีขีดหิวเริ่มขึ้นแล้วครับ ต้องไปหาซื้อไม่ใช่ไปหาซื้อต้องไปหากินอะไรก่อนนะ ปึ๊บโดดไม่ขึ้นอีกเลย ชิบหายเดี๋ยวขอขึ้นไปดิ ขึ้นไงเนี่ย <laughs> บ้านเราอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหม แล้วเราจะขึ้นไงวะเนี่ย เอ้ย บ้าน จะกลับบ้านได้ไหมเนี่ยขอกลับบ้านหน่อยได้ไหม บ้านจ๋า พี่มาแล้วจ้าโอ้ยแล้วจะกลับบ้านไงเนี่ย เดินขึ้นข้างบนไม่ได้ดิ มึงติดกระหน่ำ summer sale โอเค โอเคเดินเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องแล้วบ้านเราอยู่จุดไหนเนี่ยโอ้ย อะไรจะติดปานนั้นเนี่ยมันขึ้นยากเหลือเกิน บ้านโอเคตรงนี้ใช่ไหม ขอกินข้าวก่อนนะจ๊ะมีข้าวกินไหมเนี่ย บ้าเอาให้มีอยู่เว้ยนึกว่าจะไม่มีซะ กินกินกิน มีเท่าไหร่ก็ยัดลงคอไปก่อนนะ ได้ขีดอาหารโอ้ยได้เยอะเว้ย กินให้หมดเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ขวานนี่เดี๋ยวเราถือไปตัดไม้กันก่อนดีกว่าเขาบอกว่าถ้าใช้ขวานขุดหินมันจะได้หินเยอะกว่าล่ะ ใช่ไหมไม่รู้นะครับว่ามีแต่มันมีคนแนะนำมาอย่างนั้นอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าแต่ขอเอาขวานมาตัดไม้ให้พังก่อนแล้วกันโอ้โหตัดได้พังเร็วๆอันนี้เราขาดอะไรขาด พวกหินอันนี้เราจะพังแล้วอะ เดี๋ยวขวานเราก็จะพังแล้วนะมันนานเช้าเหลือเกิน เช้าสักทีสิเพื่อนเอ้ย มันค่อนข้างจะมืดเลยนะเนี่ย อันนี้ต้องใช้ไม้ แม่ต้องใช้ไม้ตลอดเลยเว้ย เดี๋ยวมันมืดแต่แถวเนี้ย ไอ้เหี้ยดำทมิน เดี๋ยว จะมืดไปไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โห โคตรมืด บอกตรงๆ อะไรมันจะมืดปานนั้นเนี่ย โอเค มันจะไปเก็บไอ้นี่ที่ไหนอะเดี๋ยวขอเก็บตามพุ่มไม้ด้วยอ๋อ คือไอ้เหมือนเชือกๆนี่มันเก็บตามพุ่มไม้ก็ได้ใช่ไหม โอเคครับงั้นเราจะเก็บก่อน เย้ได้ตั้ง9อันเนี่ย เราต้องการเก็บมันก่อนโอเคได้มา4อัน แล้วลองคราฟหีบดูซิเราคราฟหีบได้หรือยัง หีบละ นี่ใช่ไหม ต้องใช้เลเวล6แล้วเราคราฟได้ไหม ไม่ได้เหรอ ต้องใช้เลเวลโอ้ยเซ็ง เซ็งแล้วเลเวลเราต้องไปหาจากสัตว์ใช่ไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้อง craft อาวุธนะครับผมเพื่อฆ่ากับพวก สัตว์ต่างๆเพื่อฆ่ากับพวกสัตว์เลย เราเลยต้องจำเป็นที่จะ craft อาวุธเพื่อไปล่าพวกมันกัน โอเคเราจะเก็บไปเรื่อยๆนะตรงนี้ โอเคตอนนี้ของในตัวเราเริ่มเต็มแล้วผมคิดว่าเราน่าจะทิ้งของไปนะ อันนี้ทิ้งไปเลยไม่ต้องการ อะไรอีกต้องทิ้งวะไอ้กระดองเต่าเนี่ย <laughs> ไม่ได้ต้องการใช้เลยนะอันนี้ก็ทิ้งไปก่อน ไปผมพร้อมที่จะไปล่าไก่ป่ากันแล้วนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่คิดโอ้โหเดี๋ยวมึง ชิบหาย เดี๋ยว <laughs> แล้วฮิวตัวเองยังไงเนี่ยโอ้ยชิบหาย อ้าวขาหักครับหรือว่าเราต้องรอฮิว ไหม โอเครอฮิวก่อนก็ได้ ไอ้บ้าเอ้ย โดดมาไม่ดูตาม้าตาเรือเลย โอ้โหขาหักเลยเนี่ยเห็นไหม แล้วเราจะฮิวขาเรายังไงเนี่ย ขาหักแล้วจะฮิวขายังไงอะ หรือว่าเราต้องรอ หรือว่าเราต้องเดิน โอ้ my friend โอ้ holy shit holy shit what the fuck โอเค ได้เลยครับ แต่เลือดเราก็หายไปเยอะเหมือนกันนะ เลือดหายอ่ะตกทีนี่เลือดเฮ้ยตัวไอ้นี่ตัวเฮ้ยอยากฆ่าตัวเต่าบ้างนี่เลย แต่กลัวจะสู้เต่าไม่ได้เนี่ยสิโอ้โหเต่าว่ายน้ำ แหม เหมือนมีตัวอะไรจะว่ายมาฝั่งเราฮะ เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน เราจะไปแถวแสงต่อเมื่อกี้เหมือนเห็นโดโด้เหมือนจะเห็นโดโด้อยู่แถวนั้น ต้องการโดโด้สักตัวแล้วกันโอ้โหมีฉลามผมชอบอยากจะฆ่ากับฉลามมากเลย อยากจะให้แบบฉลามช่วยฆ่าเต่าอะไรอย่างเงี้ย พอจะได้หรือเปล่า โอเคครับเก็บหินเนี้ยเก็บไม่ได้ด้วยเวลาถือของอย่างนี้ โอเคเอาหนาวอีกโอ้เจริญแล้วโอ้โหมีแสงแดดไม่ได้ช่วยหอกหิวอะไรเลย เฮ้ย เท่าไหร่อ่ะนาย โอ้โห22เลยเหรอเลือดน่าจะเยอะไม่อยากจะบวกเท่าไหร่ ผมกลัวเลือดมันเยอะแล้วมันกลัวเสียเวลาในการตีมากครับ เพราะฉะนั้นเราฟาร์มโดโด้ด้วย ไหนอะโดโด้ <laughs> ไหนอะ เอาโดโด้เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยมันมีอะไรลงมาแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไดโนเสาร์น้อยรังแกไดโนเสาร์ใหญ่ นี่คืออะไรเหรอ เอ๊ะ <laughs> ผมใช้ไม่เป็น นี่แน่นี่แน่รังแกคนอื่นเขาไอสารเลวไอสารเลวนี่นี่นี่โอ้โห pickaxe พัง ชิบหาย เดี๋ยวนี่เนี่ยฟาร์มเนื้อมันมา โอ้แย่แล้วจะตายเกือบตาย โอ้ยอันตรายนะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว เราต้อง craft ไอ้เจ้ากองไฟครับมันต้องการ ไม้ ใช่ไหมโอ้ยโดโด โดโดบอกฮัลโหล โดโดบอกฮัลโหลจะมากินฉันเหรอใช่แล้วโดโดข้าจะมาฆ่าเจ้าโอ้แต่เราฆ่าไม่ได้ครับเราขาหักอยู่ งั้นเราก็ฟาร์มไม้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ต้นไม้เล็กๆมันจะได้ไอ item ด้านบนน่ะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะฟาร์มออกมาโอเค พอจะ craft ได้หรือยัง โอเคครับ craft ได้เราก็ต้อง craft หน่อยแหละ ต้องการ craft เตาเผาถือ วาง เปิดเปิดสิเปิดแล้วก็เอา ไม้ใส่เนื้อใส่ แล้วก็จุดไฟครับผม แล้วก็ยืนอยู่ตรงไฟนี่เลือดจะหิวไหมนะ เหมือนมันไม่น่าจะหิวนะมันน่าจะมีค่าเท่าเดิมหรือเปล่า ไปโอเคครับเมื่อกี้ทำไมผมใช้หอกแทงมันพังเร็วจัง <laughs> โอ้ my god หอกพังเร็ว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 เลยอะเร็วเร็วเลยแป๊บเดียวพังอะไรอย่างเงี้ยหอกผมเซ็งเลย ดูไอ้ตัวนี้ด้วยนะโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยฮะ โอ้โหเดินทีนี่จอสั่นเลย อันตรายนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยโอ้โหขี้อีกแล้วกูขี้บ่อยๆ โอเคเอาไม้ตรงนี้นะฮะเราห่วงไม้เรามีไม้ที่ไหนเราจะเอาที่นั่น ไอ้ตรงนี้มันเปิดยังไงมันต้องใช้ยังไง มันต้องเอ้าทำไมเหลือมันบอกว่าต้องใช้เลเวล15เหรอ เราตบไอ้ตัวนี้ไหม <laughs> มันน่าจะได้เนื้อเยอะเหมือนกันนะตัวเนี้ย มันน่าจะได้เนื้อเยอะ อยากจะกินมันเหลือเกิน แต่ไม่น่าจะตามความเร็วของมันทันนะ โอเคแล้วก็มากินก่อนเลย เรียบร้อยเดี๋ยวคราฟดูซิ หอกมันพังเร็วๆว่ะ ผมเสียดายมากถ้าผมจะ craft หอกเนี่ย แล้ว craft item อะไรที่มัน พังยากกว่านี้มีไหม แต่ว่าก่อนอื่นเราต้อง craft ไอ้ที่นอนให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรหมวกล่ะป้ายอันนี้คืออะไรไม่รู้ อันนี้คือที่ขี่สัตว์นะ ต้อง craft หอกเหรอ เสียดายหอกมันพังเร็วไปหน่อย เสียดายต้องหอกมันพังเร็วเร็วนี่แหละ โอเคครับใช้หอกมา มาแล้วไปล่าโดโด้กัน โดโด้จ๋าโดโด้อยู่แถวนี้ไหมจ๊ะ โอ้โหไร้วี่แวว โอ้โหว่าจะเข้าไปแทงซะหน่อยโอเคสามเขานี่กูเดินถอยเลย ไม่ได้อันตราย โดโด้เหรอ โดโด้โอ้โหเกมนี้เป็นเกมที่เล่นแล้วแสบตามากเลยนะ แสงวีวับวีวับ โอ้โหไอตัวนี้มันยังอยู่ที่เดิม หรือมันติดบั๊กวะ เอ็ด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 ลูกเอ้ยมันติดบั๊กจริงๆด้วยครับ หรือเปล่า หรือเปล่าอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยมันติดบั๊กปะเนี่ยตบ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 ตายตายตายโอเคเรียบร้อยครับผมตาย โอ้โหน่าสงสารจริงเลย แม่แป๊บแป๊บตายซะแล้วไปเกิดใหม่นะลูกนะ เฮ้ยขวานมัน สุดยอดเลย <laughs> พังยากกว่าไอ้นั่นอีก เนอะพังยากจะตาย คาบขวานมาเพิ่มเลยเอาขวานชิบหายขวานหมด ต้องใช้ไม้อีกแล้ว เอ้าเราซ่อมเหรอเมื่อกี้ ใช่ไหมเมื่อกี้เรากดซ่อมเหรอผมไม่ได้กดทิ้งเหรอเมื่อกี้นึกว่าตัวเองกดทิ้ง ฟาร์มไม้ก่อนนะครับ โอเคเมื่อกี้เราได้เลเวลมาเราน่าจะ เอาอะไรเนี่ยน้ำหนักไหม อันนี้ถ้าจะ craft ก็ขอ craft เป็นหีบแล้วกันครับเพิ่ม โอเคตอนนี้เลเวลเราเหลือ3เราสามารถ craft ทำให้มัน craft อะไรเพิ่มได้อีกอะ ครับเหรอ ครับสิ่งที่ต้องการเลยนะผมต้องการครับ อะไรเดีย อันนี้คืออะไรอะ <laughs> โอ้ยครับเลยดิเนี่ยอันนี้คืออะไรไม่รู้จักอันนี้หนังสติ๊กใช่ไหม นั่นก็คราฟไปนี่แล้วกันครับ ทางเข้าบ้าน น่าจะเฟี้ยวกว่าแล้วก็ตัดไม้ต่อครับ ต้องการไม้ต้องการไม้ เพราะไม้เนี่ยมันต้องใช้ในการ คราฟขวานเรื่อยๆเลย ปั๊บเพราะผมต้องการขวานมากเพราะขวานมันเดี๋ยว เป็นหนึ่งของเต็มตัวอีกแล้วเหรอ <laughs> ขวานของเต็มตัวอีกแล้วเหรอชักจะหนักกันไปแล้วนะของในตัวน่ะ อ๋อไม้เราเยอะเกินมาเลยหนักไม้เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอแยกก่อน เอ้ยไม้มันก็ไม่ได้เยอะนี่หว่า <laughs> ไม้มันก็มีนิดเดียวนี่หว่า อ๋อไม่ใช่นิดเดียวแล้วฮะโอ้โหมีเป็นร้อยเลย โอ้โหบ้านึกว่ามีนิดเดียว อะไรเนี่ย เอา นี่ทิ้งไป ทิ้งไปก่อนอะ ขอตัดไอ้นี่หา ทำหีบก่อนแล้วกันครับทำที่เก็บของก่อน ใบไม้ไอ้ต้นไม้น้อยๆนี่ก็ทุบออกไป ทุบสโลยออกไปเลย อย่างงั้นไม้นี่ฟาร์มไม่ยากเลยเนาะ ฟาร์มแป๊บๆได้เยอะละ ไม้เป็น item อะไรที่ฟาร์มไม่ยากเลย หีบมันต้องใช้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ใช้เยอะเหมือนกันนะเราอ่ะ ชักจะใช้เยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย โอเคครับเมื่อกี้ได้เนื้อมาใช่ไหม2 ชิ้น โอ้ยขี้เกียจกลับไปตรงโน้นอ่ะเดี๋ยวไปเผาเนื้อกินก่อนก็ได้ มันหิวเร็วจังวะ ARK เนี่ย เป็นเกมที่หิวเร็วมากเลยเนาะ แป๊บแป๊บหิวแป๊บแป๊บหิวอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยโอ้ยหิวง่ายเหลือเกิน โดโด้ เจอโดโด้2ตัว นึงขอเผาของไว้กินก่อนนะ เนื้อครับ ตามด้วยฆ่าโดโด้กันเย้โอ้เย่มาแล้วโดโด้ โดโด้ลุก โดโด้ลุกมานี่เดี๋ยวลุกโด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  โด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 เรียบร้อยโดโดตายอู้ได้เนื้อมา4เลยล่ะ โอ้โหโดโดได้เนื้อเยอะว่ะ โดโดคิดว่าจะรอดเหรอลูกคิดว่าจะรอดเหรอลูก เรียบร้อย กูเกลียดไอ้ตัวนี้เวลาเดินเหลือเกิน ไอ้จอกูสั่น ไอ้เดี๋ยว โอ้โหเอาขวานฟาดหินเฉยเลย ศพโดโดอยู่ข้างใน โอ้ยบ้าเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยเจอไอ้ตัวนั้นนะ <laughs> มันบั๊กอยู่ในหินหรือเปล่า น่าจะใช่ โอเคครับเรามากินเนื้อกันก่อนอย่าเพิ่งเจ็บอย่าเพิ่งเจ็บ โอ้โหแค่ไม่ได้กินเนื้อเนี่ย อันนี้ก็ทรมานเหลือเกินไม่มีความอดทนเลยนี่มันลูกคนหรือลูกตุ๊ด อีบ้า มาเนี่ย เดี๋ยวกินไม่ใช่กินกดพูดผิดหยิบไม้ก่อนหยิบโอเคมันเป็นเชือกนะครับผมเราต้องหยิบเอาเชือกมาด้วย เนี่ยตามต้นกล้วยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะมีเชือกอุ้ยได้อันนี้เยอะว่ะ คราฟได้ยังคราฟหีบได้ยังเนี่ย หีบ ยังคราฟไม่ได้ครับขาดอีก6อันโอ้ เรื่องมากเหลือเกินโอเคได้ละใช่ไหม <laughs> มึงอ๋อมันต้องใช้ไม้กูลืมไป <laughs> ไม่ได้ลืมดูผิดไอ้บ้าเอ้ยโอเคใช้ไอ้ฝอยๆครับผม ไม่ใช่อันนี้เป็นท่อนไม้ใช่ไหมที่มัน drop อยู่เนี่ยไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นฝอยๆนะมันเหมือนที่ปัดฝุ่นนะ มันเหมือนจริงนะเหมือนที่ปัดฝุ่นเดี๋ยวของผมเต็ม อันนี้ก็ทิ้งไปก่อนแล้วกันครับมันค่อนข้างที่เยอะเกินแล้วไม้ ทุบ พังมาครับได้ยัง หีบโอเคขาดอันนึงครับ ตบโอ้จะได้ไหมเนี่ยชาติเนี้ย ขอ ได้ทีเฮ้อะ โอ้กว่าจะคราฟได้ โอเคใช้เวลาในการคราฟหน่อย รอเรียบร้อยครับได้หีบมาแล้ว โอเคเราได้หีบมาแล้ว แล้วก็จะมาวางตรง เอ๊ะตัวนี้ <laughs> มันชักจะเข้าใกล้เราเกินไปแล้วนะ เราว่ามันชักจะเข้าใกล้เราไปแล้วนะ อ่ะวางตรงนี้ก็ได้ครับ ไม่ยากอะไรหรอก ไม้เบอร์รี่อะไรก็เก็บเข้าไปก่อนครับข้างในนี้ เอ้ยเดี๋ยวถ้าเรามีไม้กับมีไอ้นี่เราคราฟที่นอนได้ยังวะ ที่นอนเหรอ ที่นอนมันอยู่ไหนอ๋อเราคราฟที่นอนได้แล้วได้เลยได้แล้วโอ้โหพูดสตกลาวเลยได้แล้วนี่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเรามานอนแถวริมชายหาดนะ เพราะแถวริมชายหาดค่อนข้างจะมีตัว drop ดีเลย นี่ไงได้แล้ว โอ้เย่เราจะนอนหลังต้นไม้ฮะ เราค่อนข้างที่ <laughs> จะชีวิตอาภัพนิดหนึ่งแล้วมัน save ยังไงวะเนี่ย อะ save ที่นอนยังไง พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษครับ VVFwave kung เปิ๊บเรียบร้อย โอเคตามด้วยมาดูที่ หรือว่ามันต้องพิมพ์ชื่อเราลงไปชื่อกูอะไรวะเนี่ย <laughs> ชื่อตัวเองอะไรยังจำไม่ได้อีก โอ้โห อีบ้าเอ้ย โอเคครับขวานเราจะซ่อมมันยังไง อ่ะไม่เป็นไรเราถือขวานเอ้ยหิวน้ำหิวน้ำ เป็นมึงหิวน้ำหิวน้ำอีกแล้ว กินน้ำก่อน น้ำทะเลก็อร่อยเหมือนกันรสชาติใช้ได้ครับผมค่อนข้างที่จะเค็มนิดหน่อย <laughs> ไม่นิดแต่เยอะเลยมันไม่นิดแล้วแหละ โอเคเก็บมาฮะอ้าวชิบหายเก็บมาแล้วกูเดินสโลว์ต่ออีกแก เอาอะไรทิ้งดีนะเอาไม้ มัน อะไรเนี่ยสงสัยเราต้องอัพ ไอ้น้ำหนักเยอะๆแล้วใช่ไหมเนี่ย วัดเด เจ้าไดโนเสาร์เนาะอ้าวชิบหายตีได้ครั้งเดียวพังเลย เอ้ย ใจเย็นดิ ซ่อมไงเนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยวทิ้งทั้งตัวทำไมเด้ย ไม่เข้าใจเนี่ยทิ้งแล้วกันเนาะ เอาหอกมา โอเคขวานนี่ต้องใช้เนี่ยอันนี้อีกแล้ว ไอเทมนี้ต้องใช้ตลอดเลย เนี่ยไอเจ้าไอเทมอันเนี้ย ต้องใช้ตลอดเลยมันเหมือนอะไรวะ โอเคแทงครับผม2 3 4 5 6 7 8 9ครับผมหักเรียบร้อย นะฮะก็เป็นตามเวรตามกรรม ตามด้วยไม่ใช่สิอันนี้ต้องถือดิถือมาแล้วไม้เบสบอลฟาดฮะ <laughs> ไม่เอาเอามาฟาดต้นไม้ด้วย หาไอ้ของมาคาบขวานเราด้วย ชิบหายพังอีกอะใช้มือก็ได้สเต็ปบัวขาวมาเหมือนเดิม มันต้องคาบใช้เยอะไหมเนี่ย อันนี้ต้องใช้ อีก3อันครับ3อัน1 2 3โอเคใช้ได้ ตามด้วยขวานนะโอเคเรียบร้อยอันนี้ก็ทิ้งไปเลยเดี๋ยวอย่าทิ้งทั้งตัวสิทิ้งอันเดียวก็พอแล้ว <laughs> อย่าไปทิ้งทั้งตัว ขี้เกียจเก็บมา ได้แล้วเดี๋ยวเสาร์น้อยขอเนื้อของเจ้าไปแล้วกันนะ ได้7โอ้โหได้7อันเลยเหรอเนื้อ เชดโดโอ้โห my god ได้เนื้อตั้ง7อันเนี่ย เดี๋ยวขอมาเผาฟืนเผาไฟต่อครับ ไอ้นี่เอาไปเผาเลย โอเคอันนี้ก็กินไปเลยโอเคใช้ได้ ตามด้วยอัพของอ๋อมันยังศูนย์อยู่แล้ว <laughs> นึกว่าอัพได้แล้วโอ้โหทำให้ดีใจ อันนี้ก็ทำให้เราดีใจไปเรื่อยเลย เราต้องการไม้ในการคราฟนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะออกไปล่าไม้กันเดี๋ยวขอเก็บของก่อน ขอเก็บของก่อนนะจ๊ะขอฟาร์ม ฮะ เดี๋ยว แล้วมันจะเปิดยังไง เอ้าเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเปิดหีบผมยังไงเนี่ย2566 2566เอาแล้วเปิดหีบยังไงอ่ะยิ่งอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอีก อ๋อหรือว่าอันนี้เปิดแล้ว อันนี้ใช่ไหมในหีบ อันนี้ก็เปิดแล้วใช่ไหม เอ้าคือแล้วของที่ผมมาเก็บยัดไว้มันไปไหนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวได้เอาของมายัดไว้วะเนี่ยเอาช่างมันแล้วกันเอาเก็บไว้ก่อนก็ได้ ยัด มีเท่าไหร่ก็ยัดเข้าไปก่อนนะครับโอเคป่าเราจะพร้อมที่จะไปฟาร์ม ไม้กันแล้วนะครับผมสำหรับการที่เราจะมาสร้างบ้านกัน นะก็ขอไปฟาร์มไม้รอทุกๆคนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมไปแล้วครับผม เดี๋ยวขอฟาร์มไม้ก่อนนะ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาเริ่มสร้างบ้านกัน เดี๋ยวฟังแบบใหญ่ๆเลยเดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะ